หากวันนี้เรา ล้มลง ก็ยังคง ลุกขึ้น ได้ไหม
ชีวิตคนเรามันก็ มีขึ้นมีลง มีท้อบ้างมีเหนื่อยบ้างนะครับ
แต่ความท้อแท้นั้นไม่ใช่อยู่ที่เคยล้มเหลวนะครับแต่อยู่ที่ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่
ความทุกข์ของความพิการความทุกข์ของความเสียใจทั้งหลายเนี่ย มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะเราเก็บมันไว้เราก็หนักเราเมื่อเราทุกข์เราแย่ ครอบครัวเรา แย่กว่าเราเสียใจกว่าเราพ่อแม่เราเสียใจกว่าเรา
ตัวดิฉันเองประสบอุบัติเหตุก็ว่าย่ำแย่ แต่ถามว่าอยู่ได้ยังไงอยู่ได้เพราะกำลังใจของเราเองและคนรอบข้าง
ในเมื่อเรายังมีสองมือมีสองสมองแล้วก็ ยังสามารถทำอะไรได้เยอะแยะ ก็เปลี่ยนความคิดตัวเองเป็นคิดบวกครับ
อย่าพยายามคิดฆ่าตัวตายอย่าพยายามคิด ถอยหลังกลับไปนะครับพยายามเดินหน้าก็ไปกับชีวิตทุกครั้งนะครับ
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะ ร้องไห้
การที่จะสร้างชีวิตของตนให้สำเร็จต้องไม่ยอมหยุดสร้างพลังใจ ให้กับตัวเองแล้วก็ อย่าหยุดยั้งนะครับในสิ่งที่เราจะต้องทำ
ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้ก็คือ คนที่ยังไม่ได้ทำ นะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยครับสู้ๆนะครับ
อยากให้พี่ที่ปกติและน้องๆที่เป็นปกติทุกคนอย่าไปท้อแท้กับชีวิตให้ดูตัวอย่างคนพิการชีวิตยังต้องสู้เลยค่ะ
ให้มองดูคนพิการที่เขาสู้ชีวิตแล้วน้อมมาดูของเราอีกว่า เราครบ32เราทำไมเราไม่สู้เหมือนเขาล่ะ เขายังมีชีวิต อยู่ทั้งที่เขามีอุปสรรคปัญหามากมาย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ กำลังใจให้ตัวเองให้ยืนหยัดต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น
ยิ้มให้กับตัวเองนะคะสู้กับปัญหาและอุปสรรค เพราะว่าคนที่แย่กว่าเราก็ยังมีอีกเยอะและมากมายนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นหมายถึงว่าเราโชคดีที่สุดแล้วค่ะ
ตัดสินใจก้าวออกมามองฟ้ากว้าง มีหนทางแก้ปัญหาอย่าหวั่นไหวความสามารถมีอยู่สู้ด้วยใจชีวิตไม่ยอมแพ้แค่พิการเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอ หายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ